ดอกเบี้ยแพงโคตรขนาดนี้ใช่ไหมควรจะลดอยู่ตั้งนานแล้วก็ยังไม่ลดกันอีกนะครับผมแม่งก็ตลกอ่ะนะครับ ใครเป็นแฟนใครก็แล้วแต่ความจริงมันคืออย่างนั้นอยู่อะเงินเฟ้อลบ 0.8 นะครับถึงแม้เอามาตรการรัฐสนับสนุนที่ลดค่าใช้จ่ายออกไปแล้วมันก็ออกมาประมาณ เงินเฟ้ออย่างมากก็บวก 0.2 นะครับกรอบที่เขาให้ว่า1 1 1 ถึง 3วันนี้ก็ยังไม่ลดดอกเบี้ยนะครับพวกเราเองก็เดือดร้อนพอสมควรเหมือนกันผมเองผมก็ feel guilty นะเพราะผมเองผมเป็นคนอสังหาริมทรัพย์มาก่อนจะไปเรียกร้องให้มันหนักกว่านี้ ผมก็มีความลำบากใจก็เดี๋ยวก็หาว่าไปทำเพื่อตัวเองอีกนะครับแต่เรื่องดอกเบี้ยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่กำหนดกำลังซื้อเลยก็ว่าได้ นะครับเรื่อง LTV ต่างๆเนี่ยที่มันมีมาตรการออกมาเนี่ย ก็เพราะสกัดเรื่องของการเก็งกำไร วันนี้เนี่ยมีใครพูดเรื่องเก็งกำไรไหมครับอสังหาริมทรัพย์ผมถามตรงๆเลยมีไหม ไม่มีใครโง่ไปเก็งกำไรหรอกครับ นะครับเอาออกไปได้แล้วไอ้เรื่อง LTV เรื่องอะไรพวกนี้ นะครับจะมีทิฐิเลยดีกว่านะครับบังเอิญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังไม่มีอำนาจตรงนี้ก็เลยไม่สามารถทำได้นะครับ